พอตอนนะครับ ตอนนี้ก็มีรถกำลังติดอยู่นะครับ
กำลังส่งแรงใจไปช่วยอยู่ค่ะสาวๆน้องนั้นหนุ่ม
โอ้โห แต่ละคนนี้กำลังใจดีเพียบเลยครับ
ๆกำลังใจเพียบ
มีเส้นขนาดครับเนี่ย
ทางนู้นทางนู้น ที่เฮียที่พุงอ้วนๆอ่ะใครไม่รู้
โอ้ นี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
ตัวโลคืออะไรโลคืออะไร โลคือโฟใช่ไหม
นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันในการ
เอาเลยเอาเลยจัดเลยจัดเลย
นำพารถทุกคันขึ้นไปยังจุดหมายให้ได้นะครับ
สุรากดลงมาตัว L ไม่ใช่กดปุ่มไงกดปุ่มข้างสุรา ลงมาอีกลงมาอีกสายสุดอ่านี่คือโฟ นี่คือโฟไป หนึ่งสองสาม
เอาช่วยอีกนิดนึงครับช่วยอีกนิดนึงช่วยอีกนิดนึงอ่าอ่าหิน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  หินด้วยนะครับมีคนถือหินด้วยนะครับ หินหินด้วยหิน ต้องมีคนขึ้นข้างหน้าข้างหลังไหม เอาให้ตอนนี้ก็จะให้คนให้ชาวบ้านนะครับที่ เขามีความชำนาญในการที่จะ รู้จังหวะรถแล้วก็เส้นทางครับในการ แก้ไขปัญหาให้นะครับ
ไอ้ยังไม่หนุนด้านนู้นอ่ะ ด้านนี้มันไม่ตรงล้อนะ เดินเดินเดินหน้าเลยแต่ข้างหลังมันติดแล้ว
เอาเก็บตัว
ต้องพี่พี่ต้องถอยหาจังหวะใหม่ก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอย ถอยลงมาหาจังหวะก่อนไหม พี่สุเมธ ถอยลงมาหาจังหวะใหม่เหมือนเมื่อวานไหม
รถมันลงร่อง
ถอยไม่ได้จังหวะอย่างเงี้ย
รถมันลงร่อง
ครับยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ต้องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆยังไม่ได้
เพราะมันติดลมไง
ต้องเอาไม้ไปล้อหมุนหมุนล้อหลัง
เพราะว่าตรงนี้นะครับทางก็ค่อนข้างที่จะโหดน่าดูนะครับ
มันลงหลุมตรงเนี้ย
เอาเอาไป
เดี๋ยวคัดใหม่เปลี่ยนลายมาทางนี้เลยนะครับต้องเปลี่ยนลาย
มามาช่วยหน่อยเร็ว
ติดหลุมข้างหลัง
พี่ไม่ได้โฟเหรอ
มันต้องต้องถอยไหมต้องถอยหาจังหวะก่อนไหม มัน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 ลงไม่ถูกจังหวะพี่ ติดล่มไง ถอยเปลี่ยนเลนก่อนครับต้องถอยเปลี่ยนเลนก่อนมันล่มครับ
ถอยถอย
ถอยเปลี่ยนเลนครับผม
จมแล้วฝั่งโน้นน่ะ
ถอยลงมาเปลี่ยนเลนครับ
ค่อยถอยค่อยถอยเปลี่ยนเลน
พี่หลุดไปได้ไงผมไม่ได้โฟร์วี
อาจจะมันมีมันมีตัวตัวชิปตัวแรงมันอ่ะพี่
อ๋อเขาเรียกขึ้น
มันเป็นโฟแต่ว่ามันมันเหมือนเขาลงจังหวะไม่ถูก
อ๋อเขาโฟใช่ไหมเนี่ย เอาเป็นลายเป็นลายน่าจะได้
เปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลนครับผม ต้องตั้งลำใหม่ครับ เออได้ได้เปลี่ยนเลนเลยไปขึ้นมาเลยขึ้นเลย
ถอยลงไปเลย ถอยลงไปอีกก็ได้ถอยลงไปอีกก็ได้ไปไปไป
เลยครับมาเลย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  เย้
ก่อนแล้วคุยก่อนช่วยมันแล้วว้าว มาแล้ว